สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมวันนี้มาตอบคำถามนะครับผมมี ผู้คนสนใจนะครับผมเกี่ยวกับปุ๋ยน้ำที่ผมทำเมื่อวานนี้นะครับผมว่า ให้ใส่เวลาช่วงไหนนะครับผมอันนี้ ประมาณช่วงเช้าไปถึงช่วงสายๆนะครับผมเราก็ ฉีดพ่นนะครับผมทุกท่าน นี่ครับตรงเง่าเขานะครับผมทุกท่าน นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับผมขอเพียงแค่ ทำให้ถูกเวลานะครับผมทุกท่าน เดี๋ยวเมื่อวานนะครับผม มีสามอย่างมีอะไรบ้างนะครับผมอันนี้ผมยังไม่ได้บอกรายละเอียดนะครับผมอันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผม นี่จะรวมเข้าเป็นสามอย่างนะครับผมมีน้ำยาเลี้ยงราก มีปุ๋ยน้ำนะครับผมสามอย่างนี่ก็เพียงพอแล้วนะครับผมสำหรับความต้องการของ พืชหรือว่าบอนสีนะครับ ส่วนไม้อื่นๆนะครับผมที่ผมปลูกนะครับผมอันนี้สามารถฉีด ใบได้เลยนะครับผมทุกท่านเพราะว่า บำรุงทางใบ ได้ด้วยนะครับผมทุกท่านแต่ว่าใบบอนนั่นเขาจะมีใบบางกว่าพืชพวกนี้นะครับผม อันนี้กล้วยไม้ป่าผมนะครับผมหลังจากที่ฉีดพ่น เมื่อสิบวันก่อนนะครับผมรากเดินดีมากๆเลยนะครับผมอันนี้ฉีดพ่นได้เลยนะครับผม นี่ อันนี้การใช้งานของปุ๋ยน้ำนะครับ นี่ครับรากเดินดีมากๆเลยนะครับ อันนี้คือไผ่น้ำเต้านะครับผม ฉีดพ่นทั่วใบทั่วต้นได้เลยนะครับผม นี่ สูงท่วมหัวแล้วตอนนี้นะครับผมสูงดีมากๆเลยนะครับผม ส่วนพริกบ่ค่อยแนะนำนะครับผมทุกท่านเพราะว่าจะทำให้ลูกเขาสุกช้านะครับผมทุกท่านเขาจะเขียวอยู่อย่างนี้เลยนะครับผมทุกท่าน นี่ ส่วนไม้ด่างนั่นก็ โตเร็วก็จริงนะครับผมแต่ว่าสีเข้าด่าง บ่ค่อยชัดปานใดนะครับผมท่านจะออกเหลืองๆนะครับผม นี่แต่ว่าก็บ่ได้เป็นผลเสียอย่างนะครับผมสามารถที่จะ โตได้นะครับผมทุกท่านแต่ว่าบ่ค่อยแนะนำนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมทุกท่าน นี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับปุ๋ยน้ำนะครับผม นี่ครับมาดูต้นนี้นะครับผมกำลังงอกนะครับผมเดี๋ยวให้ดูหน่อเขานะครับผม คือคอยเคลียร์นะครับเดี๋ยวหน่อเขาหักนะครับผม นี่ครับเมื่อซูมลงไปนะครับผมจะเห็นเขี้ยวตาเขางอกเต็มเลยนะครับผม นี่ฉีดพ่นได้เลยนะครับผมทุกท่าน อ่าท่านใดอยาก ลองไปใช้ดูนะครับผมขวดละร้อยนะครับผมทุกท่านอ่าขอบคุณทุกท่านที่มากดไลค์กดแชร์ให้นะครับ